เกิดคำถามขึ้นมาทันทีหลังจากที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของสาวสาลี่เดอะสตาร์ถึงสถานะความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกร ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ของทั้งคู่นั้นยังดีอยู่หรือเปล่า โดยก็เข้าไปตั้งคำถามนะคะว่าขออนุญาตถามนะคะ เลิกกับตงตงแล้วหรอ เห็นลบรูปคู่ออกเกลี้ยง ไอจี ของทั้งคู่เลย ไอจี ขายของก็ด้วย ซึ่งต่อมาค่ะก็ได้มีคนเข้าไปกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆ บางก็บอกนะคะว่าเขาแค่งอนกันหรือเปล่า หรือไม่แปลกใจเลยค่ะ และคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าน่าจะไปไม่รอด เขาว่าเลิกกันแล้วแต่เลิกแบบเงียบๆ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ จากที่แฟนๆ แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันค่ะ แน่นอนแหละค่ะว่าก็จะมีคอมเมนต์ถึงความรักครั้งเก่าของฝ่ายชายที่จบไปแบบไม่สวยด้วยนะคะ หลายคนก็มองว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนครั้งก่อนไหม แล้วถ้าเลิกกันจริงจบสวยหรือเปล่า คาดเดากันไปต่างๆ นานาท่ามกลางข่าวลือค่ะ ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาพูด หรือว่าให้คำตอบถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าพอไปส่องใน ไอจี หรือว่าทางโซเชียลของตงตงและก็สาลี่เอง เขาก็ยังฟอล ไอจี ของกันและกันอยู่นะคะยังไม่ได้มีการ unfollow ใดๆค่ะ ส่วนทางสาลี่เองค่ะ ล่าสุดก็ออกมาโพสต์คลิปโพสต์รูป อัปเดตชีวิตในโซเชียลตามปกติ ซึ่งตอนลงคลิปค่ะที่มีรอยยิ้มให้กล้อง พร้อมกับการเลือกเพลงพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ของ Fellow Fellow เป็นเพลงประกอบคลิปนะคะ โดยเนื้อหาของเพลงนี้นะคะ ก็สื่อความหมายประมาณที่ว่าไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ฉันก็จะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปค่ะ ตราบใดที่ยังลืมตาขอให้รู้ว่าจะมีฉันตรงนี้ เพื่อเคียงข้างเธอเสมอ ก็ออกแนวให้กำลังใจนะคะ เป็นเพลงรักเพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้ งานนี้ก็มีแฟนๆค่ะ แล้วก็ชาวเน็ตหลายๆคนแห่เข้าไปคอมเมนต์ โดยส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจกับสาวสาลี่นะคะ และบางคอมเมนต์เนี่ยสาลี่ก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับด้วยเหมือนกันอย่างบางคนนะคะก็บอกว่าสู้ๆขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ บางคนบอกว่ารอฟังเพลงนะคะ ซึ่งสาลี่ก็เข้ามาตอบกลับค่ะด้วยอีโมจินะคะ แล้วก็บอกว่าเพลงใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ บางก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าให้ความน่ารักสดใสอยู่กับหนูตลอดไป บางก็ให้กำลังใจต่อนะคะว่ายิ้มเยอะๆค่ะ คนเก่งของพี่ โดยพอสาลี่เห็นแล้วนะคะ ก็เข้ามาตอบกลับค่ะส่งอีโมจิรูปหัวใจกลับไปให้กับแฟนๆรัวๆเลยด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแฟนคลับค่ะทางฝั่งของนิกกี้ณฉัตรนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับสาวสาลี่ด้วยเหมือนกัน อย่างที่ทุกคนรู้กันดีเลยค่ะว่าช่วงที่นิกกี้กับสาลี่นะคะมีโมเมนต์ไลฟ์ด้วยกัน คือตอนที่นิกกี้ยังคบกับสาวเปียโนค่ะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของสาลี่และพอสาลี่เจอกับกระแสข่าวดราม่านะคะ ข่าวลือเรื่องเลิกกับตงตงเนี่ย ทางด้านแฟนคลับของนิกกี้เขาก็เข้ามาส่งกำลังใจให้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะ และก็เชื่อว่าตอนนี้สาวสาลี่เดอะสตาร์ก็คงจะได้รับกำลังใจล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่เจ้าตัวเนี่ยได้แสดงออกมานั่นก็คือการเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของแฟนๆนั่นเอง เอาเป็นว่าในเรื่องสถานะความสัมพันธ์ของสาลี่กับตงตงนะคะ จะเป็นยังไง เลิกกันจริงหรือเปล่าวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอฟังจากปากของทั้งคู่กันอีกทีแล้วล่ะค่ะ